เปรียบดอกไม้เบ่งบานดูงามตา ใครได้มาครอบครองต้องดังมน เรื่องราวของนางกากีที่เป็นบทละครได้เล่าขานมายาวนาน กากีนางไม่ได้หลายรักกากีนางไม่ได้หลายใจ แต่ด้วยความสวยและมีเสน่ห์ของนางกากี จึงทำให้ผู้ชายอยากได้นางมาครอบครอง คนเขากล่าวว่ากากีนั้นมากรัก ถ้าประจักษ์ความจริงก็ต้องเห็น นางทอดกายให้ผู้ชายได้จำเป็น อย่าได้เห็นว่ากากีนี้หลายใจ กากีเหมือนดอกไม้ ถ่ายทอดเรื่องราวและอารมณ์เพลงโดยพระเอกหนุ่มเสียงเด่นเบนซ์ธีรยุทธ์ลูกหลานพี่น้องโพนทองร้อยเอ็ดครับ
ใครอยากจะรักใครอยากจะดม ใครอยากจะชม นิยมว่าเด่นดี โอ้มาลีนี้ใครส่งกลีบให้เจ้ามีรอยช้ำ ใครทำให้เจ้าเช้า หรือกุมรา แกล้งมา นิยม ชมเจ้า มองแล้วพายิ่งเศร้า เจ้าเคยพริ้งเพลา กลับมาอับเฉาเพราะมือคน ชม ใครอยากจะรักใครอยากจะดมใครอยากจะชม นิยมว่าเด่นดี เปรียบกันดาโสภางามทอง องค์แม่ทองใจสา มีนามว่ากากี สวยอรชร กลิ่นขจรหอมดัง มาลี กำของนางเทวี เจ้างามโส ภีแต่ใจบัดสีเพราะมีอารมณ์ ใจอยากจะรักใจอยากจะชม ใจกลับระทมเพราะลมสวาด ใจอยากจะรักใจอยากจะชม ใจกลับระทม เพราะลมสวา มื
อนี้ประถมบัรเทิงศิลป์ของน้องนำนิทานเรื่องกากีมาเล่นให้พี่น้องได้เบิ่ง กากีฉากแรกขอกล่าวว่าเว้นไต่พุทธราชนางในฝันสู่มือกากีน้อยผู้ตัว บ่ฮู้สำนางนั้นอยู่แดนใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าใจก็ยังคิดห่วงนำ บ่มีเว้นสองบาทท้าวสุวรรณกายพำพร้อมตอนนี้ได้อยู่นำ
10 นิ้วยอแยงน้อม จอมธรรมผู้ล้ำค่า คือองค์พระสัมมา ขอบูชานอก้อยประนมน้อมใส่หัว รัตนังหน่วยแก้ว องค์ประเสริฐทั้งสาม ยามสิพรรณนาบท อย่าได้มีเว้นตอน อีกทั้งพ้องนางฟ้าเทวดาทุกที่ ข้าลำเลียงกากี มีอยู่หลายหลากล้วนประมวลเว้าต่อก่อน อย่าได้มีทุกข์ร้อน บันบอนก่อนแถลง ขอแสดงเป็นเว้นไต่ทานพระองค์ ผู้ทรงฟ้า ตามตำราหาไว้นิทานไทยสมัยเก่า ผู้ข้าเป็นเทพเจ้าเนาฟ้าฝ่ายสูง มโนหมายมาดมุง ผู้สาวซื้อกากีดวงนารีคนงามโตพี่ชายฝันพอ
ขอแถลงตามคอบ่ได้ร้องแสดงเรื่อง ชายาซื้อหรือเสียง น้ำกระเดืองทั่วเท่าพระองค์เจ้าสื่อสุบรรณ อนุชัยเอกทานที่เหลือยศ ปรากฏไก่ ลิทธิไล่ในสวรรค์กะซาไก่ไปแล้ว อยู่ในแถวเมืองป่าจตุลาพื้นแผ่น เข้าไกลลาดเป็นแดนติดนาทียานกวงคนมาได้เที่ยวหา
สุวรรณกาย น้องผู้ลา กะลือซาแดนดิน วิทย์พยองลมบนกระดังลงหนอเร็วฟ้า โอ้ยพระกายเหลืองคือกำทองขามันผุดพอง ชายาของผู้ขาสุวรรณลำนอพองเยพนี ติดตามองค์เอกบัน พญาใหญ่ดอกเว้นไต เสด็จไปทางใด กระดังเงเงาหนอเทียมลา บ่มีวางจอมเจ้าลือไกลกวางเข ยามเสด็จเที่ยวลิน ปัชันสู่โมสกาเดนอ เอ แฟนฟังเอ
พญากุฏฐานไทยนามว่าเวนไต เราอยู่ในชิมพีแท่นทองดงงิว มีพระองค์จอมเจ้าบิดาทั้งองค์แม่ อนุชาผู้น้องสองข่าวบ่าวงาม โตข้าพระเจ้าเองมีนามอยู่แล้วว่าพญากุฏเวนไต ซึ่งอาศัยอยู่ในวิมานชิมพีแห่งนี้ เสด็จพ่อนั่นก็คือเสด็จพ่อไก่ล่าและก็เสด็จแม่ทิพเน มีพระนุชาอยู่สองพระองค์นั่นก็คือสุวรรณและก็สุวรรณกาย น้องหลา
เสด็จพี่พะยะค่ะ สองสามมือมานี่หม่อมฉันนั้นสังเกตเห็นเสด็จพี่จิตใจไปอยู่กับเนื้อกับตัวมันเกิดอย่างขึ้นพะยะค่ะเสด็จพี่
สุวรรณเอ้ย สองสามมือมานี่พี่เป็นฝันแปลกประหลาดตา พี่ฝันเห็นแม่นางคนหนึ่ง นางมีสิริโฉมอันสวยสดงดงามมาก นางมีนามว่ากากีจะได้กันละน้อง
กากี
แม่ละน้อง
เสด็จพี่ฝันเห็นพระนางกากี ซึ่งเป็นพระมเหสีของพระองค์เจ้าพ่อมาทาแดมพ่อพระยาคาเสด็จพี่
เพิ่นมี
ลูกมีผัวแล้ว
บอกอยู่ดี แม่นางคนที่สื่อกากีเป็นพญาเนี่ยของพญาพรหมทัตมาเถอะ
ถูกต้องแล้วประดิษกาทุกมือเพราะค่อยเห็นมันเลยนะ
จังใดก็ตามสั่ง แม่นางคนนั้นเลยเขามาอยู่ในใจของเราเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
สุวรรณกาย เหตุจังใดพี่สิได้นางมาเป็นลูกเป็นเมียนี่แม่
เว้ย
พี่กินบ่ได้นอนบ่หลับเลยเด้อ
ลา คุณเด้องค์ซ้ายยืนเธอเลิกทาราอยู่คุณเฝ้าเฝ้ามาหาเพิ่นตาแล้วเพิ่นสิบินหนีก่อน
เฮ ไปอยู่มาเลไปขายโรตี ถ้าขายบ่ดีละขายดีไปนำไปคำละซื้อให้สินะกะย้อนหายกะย้อนหนีดำดำ คนจะละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจะละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี ปริญญาไม่มี แต่มีหีนะคะ
หนูมีดากนะคะ ดากฟิตฟิตนะคะ
ป้าเจีย
อุ้ยพากันขายหนีรถจักบาท
ไม่ได้ขายหี
พูดลาองค์ไส้จัดการ